อ่ะอันนี้ก็เป็นข้อพึงระวังนะฮะ จากผู้เชี่ยวชาญอาจารย์โหน่ง มีเรื่องอยู่ว่า ใช้น้ำ booster pump นะฮะน้ำน้ำน้ำใช้ใช้จนเกลี้ยงนะฮะ พอดีว่าใช้ บ่อน้ำเดียวกัน มาตรฐานยอมให้ใช้ บ่อน้ำดับเพลิง กับบ่อน้ำใช้ด้วยกันแต่ว่าต้องมีการป้องกัน ในการใช้น้ำ <coughs> ใช้เนี่ยอย่าให้น้ำสำรองมันสูญเสีย ปริมาตรไป ทีนี้ปัญหามันก็มีอยู่ว่า ใช้น้ำ นะครับ ของ booster pump เนี่ยน้ำใช้เนี่ยใช้จนเกลี้ยงเลยครับตัว jockey pump ก็ น้ำก็ไม่มี พอไม่มีแล้วเนี่ย แรงดันน้ำมันตกพอแรงดันน้ำตก ไฟปั๊มทำงาน ประเด็นปัญหาคือว่าพอไฟปั๊มทำงาน มันก็ไม่มีคนรู้ รันไปจน เครื่องร้อนนะยังไม่ไหม้นะ รันจนน้ำมันหมดนะน้ำมันหมดถังเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่ต้องฝากไว้ก็คือในเรื่องของเอ่อการใช้ บ่อน้ำดับเพลิงกับน้ำใช้ร่วมกันเนี่ยอย่าลืมป้องกันนะป้องกันในส่วนของ การ ใช้ น้ำจน ปริมาตรน้ำสำรองดับเพลิงมันสูญเสียไปโอเคอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นเรื่องที่ มันคาด ก็คิดว่าคาดถึงนะคาดถึงจริงๆเป็นเรื่องที่กำหนดไว้อยู่ใน <coughs> เป็นข้อกำหนดไว้อยู่แล้วนะฮะ <coughs> ก็ยอมให้ใช้ร่วมกันแต่ว่าอย่าอย่า ให้ปริมาณ สำรองดับน้ำดับเพลิงสำรอง มันมันสูญเสียไปครับ